นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าชนิดที่ ทำข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยงนะคะ นี่นะบวบหอมนะคะบวบหอม Maewhan ก็หั่นบวบหอมใส่ด้วย นะคะ นี่นะคะทุกคน รอให้มันเดือดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนี่ มี2เห็ดนะคะวันนี้ก็ประมาณกินกัน2คนนะไม่เยอะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ผักก็เยอะนะเพราะว่า มันฝนตกด้วยนะ ฝนตกนะผักงามๆเนาะผัก Maewhan ก็มีนะคะทุกคน แต่มันโตไม่ทันเนาะเพราะว่าไปขายทุกวัน กำลังเดือดเลยมาเลยนะเอสเอ้ยทักทายกันไปนะคะ นะคะ <laughs> บ่ถือกดอก ให้มันเลือดซัวออกแน่เถอะค่ะมันถือกมือก็ได้นะ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนี่กำลังเดือดนะคะทุกคน กำลังเดือดได้ที่นะ นี่นะคะแกงเห็ดนะแกงเห็ด นะคะทุกคนไม่ใช่เห็ดหน้าแดงเด้ <laughs> เป็นเห็ดซื้อมานะคะทุกคน <laughs> เป็นเห็ดซื้อมานะไม่ใช่เห็ดไอ้นี่นะ นี่นะคะ มันก็ยังไม่สุกง่ายๆนะ ใส่บวบเข้าไปเลยนะคะทุกคนนี่ น่ากินไหมละเอ่ย เต็มหม้อเลยทีนี้นะคะ เห็ดเมื่อกี้ไม่เต็มนะใส่บวบเข้าไปเต็มเลย นะคะ นี่ก็จะมีใบมังลักด้วยนะสุดท้าย ท้ายสุดนะคะทุกคน Maewhan ก็จะไม่ใส่เยอะนะใส่หอมๆนะคะทุกคน ใบมังลักนะ ใบมังลักหอมๆนะคะเป็นใบมังลักสวนแน่นอนเลยเนี่ยใบมังลักสวนนะคะ ก็จะ แบบว่าออกชนิดนี้นะ ออกหอมๆนะคะ ทักทายกันไปนะคะทุกคน Maewhan ก็ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะนี่ เดือดๆเลยนะเอสนี่ อร่อยนะเนี่ย แก้ปวดฟันเลยนะเอสไปถอนหรือยังฟัน <laughs> ไปถอนไปฟันน่ะนะ <laughs> นะคะมาเลยนะคะทุกคนนี่กำลังเดือดนะคะ Maewhan แกงเห็ดนะคะ นี่เขาเรียกว่าเห็ดญี่ปุ่นนะเนี่ยเห็ดอะไรนะเมจินะคะทุกคน ออเรนจินะออเรนจินะเขาเรียกนะ อะไรเห็ด นะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ นี่นะคะรอให้มัน บวบสุกก่อนนะคะทุกคน นะคะ Maewhan ใส่นี่ไปก่อนนะนี่ยังไม่ได้ใส่นะช้อนชาหนึ่ง ใส่ด้วยนะคะทุกคน นางเอกนะคะนางเอกเพิ่งจะได้ใส่ไปเมื่อกี้นะ นี่นะคะ น่าอร่อยไหมล่ะคะทุกคน เพราะว่า Maewhan ไม่ได้แบบว่าเอาเผ็ดนะนี่ มีแบบพริกใส่ล้อมแหลม นะคะใส่ล้อมแหลมนะเนี่ย ใส่ล้อมแหลมใส่ล้อมแหลมนะคะ เจ้าเหมียวนอนเฝ้าเลยนะคะทุกคน แล้ว Maewhan จะใส่ พริกโดดให้ เขาเผื่อว่านี่นะคะทุกคน ก็จะใส่แล้วก็ นี่นะคะ ใส่เผื่อว่ามีคนอยากกินเผ็ดนะนี่นะ ใส่สัก 2-3 เม็ดนะคะ ประมาณนี้ อร่อยอร่อยนะคะทุกคนนี่ หน้าตาดูหน้าตานะ เดือดบุบๆเลยนะ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณสาวเอฟนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ก็จะเดือดร้อนๆแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรากินร้อนๆมันก็จะอร่อยนะคะ เราให้ นะคะนี่นะคะสีสัน สีขันน่ากินน่ากิน แดงบ้างเขียวบ้างนะคะสีดำบ้างนะสีขาวบ้างนะคะนี่ปนกันหลายหลายสีเลยนะ นี่นะ ขอบอกขอบอกขอบอก